แล้วครับ ออกก่อนเลยไป ไป ไปยางก่อนไป ปุ่นย่างออกไปปุ่น ไปก่อนเลย ไปแล้ว นี่ก็ กำลังจะพาเขาขึ้นไปข้างบนครับไปอาบน้ำ บอแมนผิดทางกันน่ะนะย่างตรงไป แน่แน่แน่ หมุนไปยัง ออกมาแล้วไปแล้ว มุดมั่วซั่วไปหมด เอาแต่เช้าเลยเนาะ มานี้ย่างตามมานี้ มาเร็ว มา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  มานี้ ออกมานี้ มาออกมา นี่ครับยามเช้าดูดูดู กินอันทิ้งอัน น่ามันน่าตีไหมเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวพาไปอาบน้ำดีกว่า รู้สึกเหมือนเขาจะหิวแล้วล่ะครับโอเคไปกันเลย นะครับนี่อันนี้เรามา หา เอายาให้แม่เหมยกินเล่นดีกว่า เอาสัก สิบก้อน สูงบนสูง สูงขึ้นสูง เอา พอสิบก้อนแล้ว หมอบอกให้กินแค่สิบก้อนกับสิบก้อน เฮาอย่าไปลืนครับถ้าหมอบอกว่าสิบก้อนก็คือสิบก้อน ถ้าสิลื่นก็เอาหมดถุงเลยก็ได้ หมอเขาก็ให้ยามา หมอเขาก็บอกวิธีแล้วล่ะครับเดี๋ยวผมสิล้างไหมมื้อนี้ ล้างแบบ บ่ต้องพิถีพิถันนะครับเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดคือยังหมอเฮ็ดเลยหมอเฮ็ดง่ายๆก็เฮ็ดง่ายๆคือหมอ หมอหมู่บ้านหมอล้างบ่ถึงสิบนาทีครับ มันหานาทีหกนาทีแหละครับแล้ว เจ้าของล้างเวลาผมล้างเนี่ยผมล้างเกือบ ชั่วโมง ใส่สิล้างผิดวิธีครับเขาก็มาเฮ็ดใหม่ เขาก็มาล้างแบบ รวบรัด เฮ็ดแบบง่ายๆหมูนี่บ่ต้องใส่แล้วครับ หมูนี่ เขาบ่ต้องไปใส่ครับ เนี่ยหมูที่ว่างอยู่เนี่ยบ่ต้องใส่อันนี้ขวดเราสิมาเซ็นหางแม่ดวงแก้วครับ เขาสิตัดหางแม่ดวงแก้ว ก็กำลัง ทามืออยู่ครับ นี่ก็เอาล้างแค่ซ้ำนี้ครับน้ำเกลือ ทา อันนี้เอาไว้ เอาก็มีอันนี้แล้วก็ ยาหมอให้ให้มา เมตาลีน นี่แหละครับที่หมอให้มาเมื่อวาน ก็ อันนี้ก็หลักฐานหมู่บ้านที่แม่น้ำเมยเขา เอาไปหักขิมครับ เอาตะขอไปหักขิม หมอมาแล้วเขา บ่มักตะขอมั้งครับ แม่น้ำเมยก็จับตะขอได้ก็เหยียบโป๊ะเดียวหักหมดเลยครับผม เฮาก็มาเฮ็ดใหม่ตอนนี้ เฮาก็สรรสร้างมาใหม่เฮ็ดเป็นอันที่เรียบร้อยครับ เฮาก็มีแปรง แปรงเก่าที่เฮาบ่ใส่นะ แล้วก็อีหยังบุอันนี้ก็น่าสิผ่าก๊อตมั้งครับถ้าจำบ่ผิด โอเคครับเฮามีเท่านี้เนาะ โอเคครับเดี๋ยวเฮาก็ไปล้างแผลกันเลยครับ อ่าก็ โอเคครับเราก็ทายาเสร็จไปเรียบร้อยมา ทาเหมือนหมอเลยนะครับใช้เวลาไม่ถึงห้านาที นี่แหละครับเวลาพอถึงห้านาที ดูดีก็ถึงดีไอ้เบิ้งดูดีก็ชั่วโมงนึงอีกอะ ครับผมก็สิประมาณนี้ นี่ หมอเขาว่าใส่ยาสำนี่แหละครับ เพื่อเพื่อเป็นการประหยัดต้นทุน ดูแม่น้ำเมยแกแสบ น้ำตาแตกเลย แม่น้ำเมยน้ำตาไหล <laughs> น้ำตาแตกครับแผล มันสดครับหมอเขาเฮ็ดใหม่เมื่อวาน เขาลือไอ เขาถอนไอหางมันออกครับถอน หนังหางออกแล้วก็ ทายาใหม่ครับเพื่อเป็นการที่ว่า ไล่หนอนนะต้องไล่หนอนออกนะครับ ไล่หนองไล่ น้ำเหลืองที่มันบ่เฮ็ดให้แผลหายครับเราก็ไปเฮ็ดใหม่นี่ครับหมอเขาก็บอกวิธีแล้ว เราก็เฮ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ก็ กินยามื้อนี้ก็ลดไซส์หนึ่งครับมื้อนี้ พิเศษครับมื้อนี้พิเศษใส่ไข่ครับ ลดไซส์หนึ่งครับ แม่ดวงแก้วก็ลดไซส์หนึ่งคือกัน คือโตแล้วลดไซส์ได้ครับมื้อนี้ ผมก็ไปเกี่ยวมามาใหม่ สรุปแล้วมื้อนี้ผมเกี่ยวสามรถครับมื้อนี้ ผู้อื่นเขาบ่ได้ให้หลายนะครับให้ให้แค่ ชั่วโมงละหอบ นี่ผม พิเศษครับวันนี้ กินแต่ หกโมงครับ หกโมงรถไซหนึ่งบ่ทันได้หมดอยู่ครับ แม่ดวงแก้วครับบ่ทันได้อาบน้ำผมแปลกใจว่าเป็นหยังแม่ดวงแก้วคือกินบ่อ้วนบ่ค่อยสมบูรณ์นะ ผมก็เลยลองอัดแบบเป็นรสเบิ่งมันคือบ่อ้วนจักเทื่อนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปเอายามาให้แม่ดวงแก้วนำ จากสิบเม็ดครับผมโอเคไปเอายากัน อ่าโอเคครับอันนี้ก็ยาครับผม นี่เป็นยาอัดเม็ด อ่าโอเคครับแม่ดวงแก้วก็ เก็บไปกินที่เรียบร้อยครับ รู้สึกคือสิบ่มักยาปานใดนะครับ กินยาสองเม็ดหนึ่งครับที่เหลือทิ่มหมดเลย แม่ดวงแก้วบ่บ่บ่ยอมกินยา เป็นยาแบบนี้ เป็นยาอัดเม็ดครับเป็นเฮ็ดให้ช้างกินยาดีขึ้นนะ เดี๋ยวต้องหาวิธีป้อนเขาโอเคครับถ้า มักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากเป็นกำลังใจให้ แม่น้ำเมยกับแม่ดวงแก้วด้วย